ลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดแชร์ กดชอบ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปพยากรณ์อากาศดีๆ จากลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ครับ สวัสดีครับผม มาพบกับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ จะมาพยากรณ์อากาศประจำวันที่ สิบสาม กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาวันนี้ จนถึง สิบแปดนาฬิกาวันพรุ่งนี้ครับ โดยอาศัยข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ สภาพอากาศบ้านเราจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เรามาติดตามกันได้เลยครับ โดยภาพรวมที่ดูดูจากข่าว ก็คาดการณ์ว่าแม่น้ำน่าจะลดลงนะครับผม แม่น้ำแถวแม่สาย แถวชายแดนพม่าอาจจะลดลงนะครับ ลดลงแล้วในบางพื้นที่มีการทำความสะอาดเต็มไปด้วยโคลนครับผม แต่บางพื้นที่ก็ยังอ่วมอยู่นะครับ โดยเฉพาะตัวเมืองเชียงราย ซึ่งเป็นแหล่งรวมน้ำอีกที่หนึ่ง ก็ขอเป็นกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องได้ต่อสู้ต่อไปนะครับผมคาดการณ์ว่าอีกสักสองวัน ส่วนใหญ่ก็จะน่าจะเข้าสู่ภาวะปกติในการที่จะเข้าสู่บ้านเรือน หรือช่วยกันทำความสะอาดถนนหนทางกันนะครับผม ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่าน โดยเฉพาะหน่วยกู้ภัยนะครับ ทั้งทหารตำรวจ และหน่วยบรรเทาสาธารณภัยที่ได้ร่วมมือร่วมด้วยช่วยกัน เข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยในครั้งนี้นะครับผม โดยภาพรวมแล้วต่อไปนี้ประเทศไทยก็จะต้องมาอยู่ที่แถวทางจังหวัดเชียงรายนะครับ แถวริมฝั่งแม่น้ำโขงแล้วล่ะครับผม เพราะว่าได้มีการเตือนมาแล้วนะครับว่าแม่น้ำโขงจะขึ้นเพิ่มขึ้นอย่างเรื่อยๆ และก็จะได้รับน้ำจากทางเขื่อนทางตอนเหนือ โดยเฉพาะทางสปปลาวและประเทศจีน ตลอดทั้งน้ำมวลใหญ่ของสปปลาวนะครับ โดยเฉพาะทางแขวงหลวงน้ำทา แขวงอุดมไซ แขวงบอกแขวงหลวงพระบาง แขวงแขวงบ่อแก้วนะครับผม แขวงพงสาลี เชียงขวางตลอดทั้งชัยบุรีนะครับโดยเฉพาะเขื่อนของสปป.ลาว สองสาม เขื่อนก็เริ่มจะเริ่มปล่อยน้ำเพิ่มขึ้นแล้วนะครับผมซึ่งจะมีผลกระทบต่อพี่น้องที่อาศัยอยู่ตามริมแม่น้ำโขงจังหวัดที่อาศัยที่มีริมแม่น้ำโขงนะครับทั้งสปป.ลาวและไทยด้วยเหมือนกันครับผมได้ข่าวว่าแถวทางเชียงรายก็มีผลกระทบจากแม่น้ำโขงเหมือนกันครับเนื่องจากการระบายน้ำค่อนข้างช้าและเอ่อท่วมตามริมตลิ่งแม่น้ำโขงแล้วนะครับส่วนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือแถวจังหวัด เลยโดยเฉพาะเชียงคานก็เริ่มมีผลกระทบแล้วนะครับผมชาวบ้านก็ได้เริ่มขนย้ายสิ่งของหนีน้ำจากริมตลิ่งแม่น้ำโขงแล้วครับและน้ำได้เริ่มเอ่อท่วมไปตามหมู่บ้านที่อยู่ใกล้ริมตลิ่งแม่น้ำโขงแล้วครับผมจากเชียงคานก็ไล่ลงมาเรื่อยๆแหละครับทีนี้จังหวัดหนองคายก็เริ่มมีผลกระทบแล้วครับสำหรับริมแม่น้ำโขงตลอดทั้งสปป.ลาวแนวนครหลวงเวียงจันทร์ก็เริ่มมีผลกระทบเช่นกันครับขอให้พ่อแม่พี่น้องที่อาศัยอยู่ตามริมแม่น้ำโขงหรือพ่อแม่พี่น้อง ที่ทำการประมงเลี้ยงปลาจากกระชังก็ให้เตรียมตัวได้แล้วครับผมหาทางที่จะผูกมัดหรือผูกตรึงไม่ให้กระชังมันไหลหนีนะครับผมเพราะว่าน้ำมวลน้ำนี้มันจะมาแรงมากครับขอให้พ่อแม่พี่น้องเริ่มเตรียมตัวหรือบางท่านก็เตรียมตัวกันแล้วนะครับผมเก็บของเข้าที่สูงขึ้นที่สูงเรียบร้อยแล้วแต่ก็ยังน่าเป็นห่วงอยู่แถวจังหวัดหนองคายก็จะมีฝนตกมาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับดังนั้นการระบายน้ำจากแม่น้ำสาขาลงแม่น้ำโขงก็อาจจะค่อนข้างล่าช้าหรืออาจจะทำให้เกิดน้ำสำหรับแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมากของทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกมาประจำวันที่ สิบสาม กันยายนในเวลา สิบแปดนาฬิกาวันนี้จนถึง สิบแปดนาฬิกาวันพรุ่งนี้พบว่าได้มีจังหวัดที่ขึ้นด้วยสีแดงนะครับผมหมายถึงค่อนข้างที่จะมีฝนตกหนักมากตั้งแต่ เก้าสิบจุดหนึ่ง มิลลิเมตรขึ้นไปนะครับซึ่งได้แก่จังหวัดจังหวัดสกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร จังหวัดอุบลราชธานี จังหวัดจันทบุรี จังหวัดตราด และทางภาคใต้ก็ได้ได้แก่จังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ตนะครับผม ส่วนพื้นที่ที่แทนด้วยสีเหลืองนั้น หมายถึงบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนัก คือตั้งแต่ สามสิบห้าจุดหนึ่ง ถึง เก้าสิบ มิลลิเมตร ได้แก่จังหวัดดังต่อไปนี้ครับ ได้แก่จังหวัดเชียงราย พะเยา น่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก พิจิตร เพชรบูรณ์นะครับผมสำหรับทางภาคเหนือ ส่วนทางภาคอีสานนั้น ได้แก่จังหวัดหนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ จังหวัดร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ ศรีสะเกษ และจังหวัดสุรินทร์ครับผม ส่วนทางภาคกลางและภาคตะวันออกนั้น จังหวัดที่เป็นสีเหลือง หมายถึงมีฝนตกหนักนะครับ ได้แก่จังหวัดนครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว จังหวัดระยอง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จังหวัดปทุมธานี จังหวัดนนทบุรี กรุงเทพมหานคร และจังหวัดสมุทรปราการ ตลอดทั้งจังหวัดทางฝั่งตะวันตก ได้แก่กาญจนบุรี จังหวัดราชบุรีนะครับ ส่วนทางภาคใต้นั้น จังหวัดที่ขึ้นต้นขึ้น ด้วยสีเหลือง คือหมายถึงพื้นที่เสี่ยงภัยที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนัก ได้แก่จังหวัดชุมพร จังหวัดสุราษฎร์ธานี กระบี่ ตรัง นครศรีธรรมราช พัทลุง สตูล สงขลา ยะลา นะครับ เรามาดูลักษณะอากาศทั่วไปของประเทศไทย ประจำวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาวันนี้จนถึง สิบแปดนาฬิกาวันพรุ่งนี้ ได้พบว่าร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณอ่าวตังเกีย ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทยอยู่นะครับ ในขณะที่มีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยมีฝนตกหนักบางแห่ง โดยมีฝนตกหนักมากบางพื้นที่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก และภาคใต้ฝั่งตะวันตก ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่าน และพื้นที่ลุ่มไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังปานกลาง โดยทะเลอันดามัน ตั้งแต่จังหวัดพังงาขึ้นมามีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ส่วนทะเลอันดามันตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตลงไป และอ่าวไทยมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าวเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนตก ฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยนะครับ อันหนึ่งในช่วงวันที่ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ พบว่าร่องมรสุมจะเลื่อนลงมาพาดผ่านภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนบน และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย จะยังมีกำลังแรงขึ้น เป็นเป็นกำลังค่อนข้างแรง ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยมีฝนตกเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบน จะมีกำลังค่อนข้างแรง โดยมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ส่วนอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรนะครับ เรามาดูการพยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยประจำวันที่ สิบสาม กันยายน ตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาวันนี้จนถึง สิบแปดนาฬิกาวันพรุ่งนี้ โดยมีรายละเอียดแยกออกเป็นรายภาคดังต่อไปนี้นะครับ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเชียงราย พะเยา น่าน อุตรดิตถ์ พิจิตร พิษณุโลก และจังหวัดเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส มีลมแปรปรวนความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ สำหรับทางภาคเหนือ ส่วนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ วันนี้คือวันที่ สิบสาม ตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาวันนี้จนถึง สิบ ถึง สิบแปดนาฬิกาวันพรุ่งนี้ พบว่ามีฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส โดยคาดการณ์ว่าจะมีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสิบ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ สำหรับทางภาคกลางวันนี้มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี และราชบุรีนะครับ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส โดยคาดการณ์ว่าจะมีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับผม แล้วเลื่อนมาดูการพยากรณ์อากาศทางภาคตะวันออกกันครับผม โดยภาคตะวันออกคาดการณ์ว่าจะมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราด อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรนะครับ เราเลื่อนลงมาดูการพยากรณ์อากาศประจำวันที่ สิบสาม กันยายนของทางภาคใต้กันครับผมโดยมีการคาดการณ์ว่าภาคใต้ฝั่งตะวันออกหรือฝั่งอ่าวไทย คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา และจังหวัดยะลา อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรนะครับ สำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันตกหรือฝั่งอันดามัน วันนี้คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ แปดสิบ ของพื้นที่นะครับผม และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และจังหวัดสตูลนะครับ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียสครับผมตั้งแต่จังหวัดพังงาขึ้นมามีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรนะครับ ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตลงไปมีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรนะครับแล้วเลื่อนขึ้นมาดูการพยากรณ์อากาศสำหรับกรุงเทพมหานครกันครับผม กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึง สามสิบสี่ องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เรามาวิเคราะห์โมเดลฝนของจากข้อมูลของ windy ดอท คอม นะครับผม โดยมีโมเดลฝนโชว์ว่าวันสำหรับการวิเคราะห์โมเดลฝนวันนี้จะไปอย่างรวดเร็วนะครับ และก็จะไม่ลงรายละเอียด แต่ก็จะเป็นในลักษณะเป็นพื้นที่ไปนะครับผม เพื่อความรวดเร็วครับ สำหรับโมเดลฝนในช่วงเวลา ยี่สิบนาฬิกา พบว่าประเทศไทยของเรามีกลุ่มเมฆฝนอยู่แถวทางภาคอีสานตอนล่างนะครับผม เสียเป็นส่วนใหญ่นะครับ ในช่วงเวลา ยี่สิบนาฬิกา คาดกันว่าจะมีฝนตกและฝนฟ้าคะนอง ในลักษณะปานกลางจนถึงหนักครับ แถวบริเวณจังหวัดอุบลราชธานี ศรีสะเกษ ยโสธร จังหวัดสุรินทร์ จังหวัดร้อยเอ็ด จังหวัดมหาสารคาม จังหวัดบุรีรัมย์ จังหวัดนครราชสีมา อาจจะรวมมาถึงจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ในบริเวณเดี๋ยวนี้ ส่วนทางสปปลาวนั้นมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างน้อยครับ แต่จะมีมะมีค่อนข้างหนาแน่นอยู่แถวแถวแขวงจำปาสักกับอัตตปือครับ เป็นกลุ่มฝนกลุ่มเดียวกับที่ลอยต่อมาจากจังหวัดอุบลราชธานีครับ ส่วนทางภาคเหนือไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับ ในเวลา ยี่สิบนาฬิกา ภาคอีสานตอนบนก็ไม่มีมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างน้อยครับ อาจจะมีอยู่แถวจังหวัดบึงกาฬกับจังหวัดหนองคายนะครับผม ส่วนทางภาคส่วนกรุงเทพมหานคร และภาคตะวันออกนั้นมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างน้อยครับ ในเวลา ยี่สิบนาฬิกา ส่วนทางภาคใต้ของประเทศไทยเรานั้นยังไม่มีกลุ่มเมฆฝนครับ เรามาดูโมเดลฝนในช่วงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกา ก็ยังพบว่ากลุ่มโมเดลฝนโมเดลฝนได้โชว์ว่า เมฆฝนมีต่อเนื่องมาตั้งแต่เวลา ยี่สิบนาฬิกาก็ยังปกคลุมอยู่แถวภาคอีสานตอนล่างอยู่นะครับ คาดการณ์ว่าจะตกฝนตกก็อาจจะตกในลักษณะปานกลางจนถึงหนักครับ สำหรับอีสานตอนล่างค่ำคืนนี้ ขอให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่มความระมัดระวังด้วยนะครับ ทางด้านสปทางด้านสปปลาวก็เช่นกันครับ แถวแขวงจำปาสักและอัตตปือก็ยังอยู่ในเหมือนพื้นที่เดิมครับ ในตั้งแต่เวลา ยี่สิบนาฬิกาเป็นต้นมาแล้ว ตลอดทั้งทางอีสานตอนบนก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับ บึงกาฬหนองคายยังมีอยู่ครับอาจจะรวมไปถึงนครหลวงเวียงจันทร์ด้วยครับผมในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาส่วนสปปลาวด้านเหนือนั้นไม่มีกลุ่มเมฆฝนแล้วครับผมตลอดทั้งภาคเหนือของประเทศไทยก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนครับภาคกลางของไทยก็มีกลุ่มเมฆฝนน้อยจะมีอยู่แถวจังหวัดปทุมธานีพระนครศรีอยุธยาและจังหวัดสระบุรีนะครับในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกา ส่วนทางภาคตะวันออกนั้นไม่มีกลุ่มเมฆฝนแล้วครับถ้ามีก็จะเป็นฝนลักษณะเล็กน้อยครับส่วนทางภาคใต้ก็ยังมีไม่มีกลุ่มเมฆฝนเช่นเดิมครับในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาพอเรามาดูโมเดลฝนในช่วงเวลาเที่ยงคืนของค่ำคืนนี้คือค่ำคืนของวันที่สามนะครับเที่ยงคืนพบว่าประเทศไทยนั้นมีกลุ่มเมฆฝนเป็นหย่อมแต่ทางภาคใต้ก็ยังไม่มีกลุ่มเมฆฝนภาคกลางก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนตลอดทั้งกรุงเทพมหานคร ก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับสำหรับเที่ยงคืนของคืนวันที่สิบสาม รอยต่อของคืนวันที่สิบสี่นะครับรวมทั้งภาคตะวันออกอาจจะมีกลุ่มเมฆฝนอยู่ในลักษณะเล็กน้อย อาจจะตกโปรยปลายลงมาครับผมแถวจังหวัดตราดจังหวัดระยองและจังหวัดชลบุรีตลอดทั้งจังหวัดฉะเชิงเทราด้วยครับส่วนทางภาคเหนือนั้นในเวลาเที่ยงคืนของวันที่สิบสามคืนของวันที่สิบสามยังมีกลุ่มเมฆฝนอยู่แถวจังหวัดเชียงรายพะเยาจังหวัดน่านอาจจะรวมมาถึงจังหวัดอุตรดิตถ์ครับในลักษณะเล็กน้อยจนถึงปานกลางครับแต่จะหนักอยู่แถวจังหวัดเชียงรายนะครับผมในเวลาเที่ยงคืน ของค่ำคืนนี้คืนวันที่สิบสามครับส่วนทางภาคอีสานนั้นมีกลุ่มเมฆฝนเป็นแถบอยู่นะครับปกคลุมตั้งแต่อีสานเหนือจนถึงอีสานใต้ในลักษณะค่อนข้างกินบริเวณกว้างเหมือนกันครับเช่นอยู่แถวโดยไล่มาตั้งแต่จังหวัดหนองคายอุดรธานีจังหวัดขอนแก่นจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับไล่เป็นแถบมาทางด้านนี้กาฬสินธุ์มหาสารคามร้อยเอ็ดจังหวัดสุรินทร์ศรีสะเกษจังหวัดยโสธรจังหวัดอุบลราชธานีอำนาจเจริญมุกดาหารสกลนครนครพนมบึงกาฬครับเป็นกลุ่มแถบที่ปกคลุมอยู่นะครับผมในเวลาเที่ยงคืนคาดการณ์ว่าโดยเฉพาะทางภาคอีสานตอนบนนั้น ในเวลาเที่ยงคืนอาจจะมีฝนตกตั้งแต่หนักจนถึงหนักมากนะครับผมโดยโดยมีกลุ่มเป็นหย่อมเป็นสีแดงอยู่ครับโดยในบริเวณจังหวัดอุดรธานี จังหวัดนครพนม จังหวัดบึงกาฬตลอดทั้งอาจจะรวมไปถึงจังหวัดขอนแก่นนะครับในเวลาเที่ยงคืนของค่ำคืนวันที่สิบสามนี้ส่วนสปป.ลาวนั้นมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างน้อยครับในเวลาเที่ยงคืนของวันที่สิบสามเรามาดูโมเดลฝนในช่วงเวลาประมาณตีสี่นะครับตีสี่ สี่นาฬิกาของวันที่สิบสี่ก็ตรวจพบว่ามีกลุ่มเมฆฝนเป็นหย่อมอยู่นะครับเข้าปกคลุมของประเทศไทย แต่ส่วนใหญ่ไม่มีกลุ่มเมฆฝนสำหรับประเทศไทยแต่มีหย่อมอยู่แถวทางภาคใต้ก็จะมีลักษณะปานกลางจนถึงหนักครับแถวจังหวัดพังงาจังหวัดกระบี่จังหวัดสตูลและจังหวัดภูเก็ตอาจจะรวมไปถึงจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับสุราษฎร์ธานีและระนองเป็นบางส่วนครับในเวลาสี่นาฬิกาของวันที่สิบสี่ส่วนที่อื่นๆของภาคใต้นั้นไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับกรุงเทพมหานครภาคกลางไม่มีกลุ่มเมฆฝนแต่ภาคตะวันออก มีกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยอยู่แถวจังหวัดตราดนะครับผมส่วนทางภาคอีสานนั้นภาคอีสานตอนล่างไม่มีกลุ่มเมฆฝนแล้วครับในเวลาสี่นาฬิกาของวันที่สิบสี่จะมีกลุ่มเมฆฝนอยู่ทางภาคอีสานตอนครับผมค่อนข้างหนาแน่นอยู่เหมือนกันครับเป็นกลุ่มเมฆฝนที่มีมาตั้งแต่เที่ยงคืนแล้วครับโดยอยู่ในจังหวัดมุกดาหารจังหวัดกาฬสินธุ์จังหวัดนครพนมสกลนครบึงกาฬหนองคายอุดรธานีอาจจะรวมไปถึงกาฬสินธุ์บางส่วนนะครับในกลุ่มนี้ยังปกคลุมอยู่ครับแล้วก็ต่อเนื่องไปแถวนครหลวงเวียงจันทร์และก็แขวงชัยบุรีแขวงบ่อแก้วแขวงหลวงน้ำทาครับโดยสปป.ลาวค่อนข้างจะมีกลุ่มเมฆฝนลักษณะปานกลางครับในเวลาตีสี่หรือสี่นาฬิกาของวันที่สิบสี่ส่วนทางภาคเหนือของไทยนั้นมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างที่จะเริ่มหนาแน่นนะครับผมอยู่ในบริเวณเดิมตั้งแต่เวลาประมาณเที่ยงคืนมาแล้วแถวจังหวัดเชียงรายพะเยาน่านอาจจะรวมไปถึง จังหวัดแพร่ จังหวัดอุตรดิตถ์ผมในช่วงเวลาในเวลา สี่นาฬิกาของวันที่ สี่ เลื่อนลงมาดูทางลาวใต้กัน ก็จะพบว่ามีกลุ่มเมฆฝนกลุ่มหนึ่งอยู่แถวแขวงคำม่วนสวนนเขตนะครับผมและใต้สุดคือมีกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งอยู่แถวอัตตปือครับ คาดการณ์ว่ากลุ่มฝนเหล่านี้อาจจะทำให้เกิดฝนตั้งแต่เล็กน้อยจนถึงปานกลางครับสำหรับสปปลาวในเวลา สี่นาฬิกาของวันที่ สิบสี่ นะครับ เรามาดูกลุ่มโมเดลฝนในช่วงเวลา แปดนาฬิกาของวันที่ สิบสี่ ก็พบว่าประเทศไทยมีกลุ่มเมฆฝนน้อยมากแล้วครับผม แต่ก็ยังมีเป็นลักษณะเล็กน้อยเป็นหย่อมอยู่นะครับ เช่นอยู่อยู่ที่เดิมสำหรับทางภาคใต้ โดยเฉพาะแถวจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรังครับ สุราษฎร์ธานีบางส่วนครับ ส่วนทางภาคตะวันออกนั้นมีกลุ่มเมฆฝนน้อยอยู่แถวจังหวัดตราดครับ กรุงเทพมหานคร ภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างไม่มีกลุ่มเมฆฝนเลยครับผม ในช่วงเวลา แปดนาฬิการวมไปถึงทางภาคกลางตอนล่างก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับ ตลอดทั้งภาคเหนือส่วนใหญ่ก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนแล้วครับผม ภาคเหนือตอนบนก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับ ในเวลา แปดนาฬิกาของวันที่ สิบสี่ แต่จะมีอาจจะมีตกโปรยปลายอยู่แถวทางจังหวัดเชียงราย พะเยาน่าน จังหวัดแพร่ จังหวัดอุตรดิตถ์อาจจะมีตกโปรยปลายครับ ส่วนทางภาคอีสานตอนบนนั้นยังมีกลุ่มเมฆฝนกลุ่มเดิมยังปกคลุมอยู่ในบริเวณเดิมครับ แต่อ่อนกำลังลงพอสมควรในลักษณะปานกลางนะครับผม แถวจังหวัดมุกดาหาร นครพนม สกลนคร กาฬสินธุ์ จังหวัดอุดรธานี บึงกาฬ จังหวัดหนองคายนะครับ อาจจะต่อเนื่องไปถึงจังหวัดไปถึงแขวง ไปถึงนครหลวงเวียงจันทร์ กลุ่มกลุ่มนี้อาจจะให้เกิดฝนตกในในลักษณะเล็กน้อยจนถึงปานกลางครับ ในเวลา แปดนาฬิกาของวันที่ สิบสี่ ส่วนสปปลาวที่อื่นนั้นมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างเบาบางครับ พอเรามาดูกลุ่มโมเดลฝนในช่วงเวลา สิบสองนาฬิกานะครับ ของวันที่ สิบสี่ ก็พบว่าประเทศไทยเริ่มมีกลุ่มเมฆฝนเข้ามาปกคลุมแล้วนะครับ ตั้งแต่เบาบางจนถึงปานกลาง โดยเฉพาะ ค่อนข้างจะเหมือนจะหนักอยู่แถวทางจังหวัดตราดครับผมในเวลา สิบสองนาฬิกา ส่วนที่อื่นๆคาดกันว่าจะมีฝนตกฟ้า ฟ้าคะนองในลักษณะเล็กน้อยจนถึงปานกลางครับสำหรับประเทศไทยในเวลา สิบสองนาฬิการวมไปถึงสปปลาวในเวลา สิบสองนาฬิกาก็คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกเล็กน้อยจนถึงปานกลางเข้าปกคลุมอยู่นะครับผม เนื่องจากว่ามีมีกลุ่มเมฆเข้าปกคลุมอยู่ และก็โดยภาพรวมในวันที่ สิบสอง ในเวลา สิบสองนาฬิกาประเทศไทย สปปลาว ก็จะมีลักษณะครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ มีฝนลงมาบ้างเป็นบางพื้นที่ในลักษณะเล็กน้อยจนถึงปานกลางครับ สำหรับการวิเคราะห์โมเดลฝนก็ขอยุติไว้ในเวลา สิบสองนาฬิกาของวันที่ สิบสี่ นะครับ โดยดูจากทิศทิศทางลมแล้วลมได้เคลื่อนตัวนะครับ อาจจะดึงดูดกลุ่มเมฆฝนชั้นบนไปทางประเทศฟิลิปปินส์โน่นนะครับผม โดยค่อนข้างจะแรงครับ ดึงดูดความชื้น ไปทางฟิลิปปินส์ เรามาสรุปการพยากรณ์อากาศประจำค่ำของคืนวันที่ สิบสาม ตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาวันนี้จนถึง สิบแปดนาฬิกาวันพรุ่งนี้ โดยภาพรวมภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่งแถวจังหวัดเชียงราย พะเยา น่าน อุตรดิตถ์ พิจิตร พิษณุโลก และจังหวัดเพชรบูรณ์ ส่วนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้น คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี สำหรับทางภาคกลางนั้น คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี และจังหวัดราชบุรีนะครับ ส่วนทางภาคตะวันออกนั้น พบว่ามีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราด ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่งนะครับภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนั้น คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา และจังหวัดยะลา ส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามัน คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบของพื้นที่ ฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และจังหวัดสตูลนะครับผม โดยภาพรวมของประเทศไทยก็ยังมีฝนตกอยู่แถวทางภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคตอนล่างนะผม ในช่วงเวลาประมาณตั้งแต่บ่ายถึงค่ำครับ ให้พ่อแม่พี่น้องที่สัญจรไปมาเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรไปมาด้วยนะครับ ในเวลาดังกล่าว สำหรับการสำหรับการภาพรวมโดยทั่วไปก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่มความระมัดระวังโดยเฉพาะตามริมตลิ่งของแม่น้ำโขงนะครับผม อาจจะมี น้ำล้นตลิ่งโดยฉับพลันทันทีเนื่องจากทางสปป.ลาวทางเขื่อนเขาก็เริ่มปล่อยน้ำลงมาเรื่อยๆแล้วนะครับ คาดการณ์ว่าจะถึงจังหวัดหนองคายแล้วนะครับสำหรับการพยากรณ์อากาศวันนี้กับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ขอจบการพยากรณ์ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดแชร์และกดให้กำลังใจทีมงานครับขอให้ทุกท่านมีบุญรักษาเทวดาคุ้มครองเงินไหลนองทองไหลมากันทุกๆคนนะครับสวัสดีครับผม